ตอนนี้นะครับน้องๆเรามาอยู่ที่โรงเตี๊ยมนะครับ โรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้านะครับ ที่เขาค้อนะครับน้องๆเป็นบรรยากาศแบบโรงเตี๊ยมเลยนะครับ อ่า โอ้โหไปดูวิวข้างนอกหน่อยแม่ง มาแล้วนะครับข้างใน ขอสักครู่นะครับ ขอเป็นข้างนอก ข้างนอกได้ใช่ไหม นั่งข้างนอกได้ใช่ไหมฝนยังไม่ตกได้อยู่มั้ง
ฝนตกตรงนี้ได้นะพ่อ ก็ได้เหมือนกันช่วงเย็นพ่ออันนี้เขาไม่เขาไม่เปิดเหรอ
ไม่ตรงนี้ได้ไหมล่ะแถวเนี้ยโซนนี้ก็ได้นะมุมนั้นเลย
ถามเขาก่อนสิ
ถ้า เมื่อกี้ฝนตก อันนี้จะเป็นบรรยากาศนะครับ
ตอนแรกอาจจะตอนแรกอาร์มจับแมว
อืม
ตอนที่ยังไม่นั่ง อาร์มบอกว่า
อืม อืม
อาร์มบอกว่าแมวมันน่ารักอย่างนี้ว่า
อืมอืม
อาร์มอะแพ้ขนแมวอยู่อามด
อืมเป็นไงลูก
มดข้างล่าง
อากาศดีอะ
โดนขู่ไปแล้วอันนึงตอนนึงโดนขู่แล้ว
อันนี้ภายในร้าน
ยังยังไม่โดน
โรงเตี๊ยมสุขขอบฟ้านะครับน้องๆ
ไม่แล้วหนูเอามือออกไปเลย
อืม กำลังสั่งกับข้าวมากินกันอยู่พ่อกับแม่ทานไปแล้วเหลือแต่พี่ Aom ครับก็เลยพาเขามากินครับ
หนูยังไม่โดนขู่
โรงเตี๊ยมสุขขอบฟ้าบรรยากาศดีมาก
จับมันอีกดิ ลองดูนะ
นะครับ เดี๋ยวเราดู อี พี ต่อไปดีกว่าว่าจะมีอะไรขึ้นครับ